ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเดจาวูครับ หรือว่าพี่แหบไรเฟิลนะครับ ก็วันนี้ครับมาพบกับพี่แหบในรายการพี่แหบรีวิวนะฮะ ก็วันนี้ครับจะมารีวิวปืน SIG ใช่ไหมปืน SIG 551ครับผม แล้วก็วันนี้เนี่ยพี่แหบไม่ได้มาคนเดียวนะ วันนี้มีน้องเมย์มาด้วย น้อง KOTH Butterfly ครับผม ขอเสียงหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวกับน้องเมย์นะ ก็เดี๋ยวพี่แหบจะคีย์ห้องนะ
แล้ว
น้องเมย์ตามพี่มาหน่อย ห้องพาร์ท11
โอเคพี่ เอากดเลยเหรอ่ะ
ก็ อย่าเพิ่งแป๊บนึง พี่หาโหมดก่อน team deathmatch แล้วก็เป็นด่าน Desert นะฮะ เพื่อน้องๆเนี่ยจะได้เห็นว่า เพราะด่านนี้มันด่านสว่างเนาะ อย่างที่พี่แหบรีวิวไปในหลายๆตอนเนี่ย ก็จะเป็นด่านนี้ เพราะว่ามันจะมองง่ายเนาะ น้องเมย์กดเลย
ครับ
มาฮะ ก็เข้ามารอโหลดแป๊บนึงนะ พอดีคอมพี่แหบเนี่ยกากมาก
โอ้ไหนว่าไปอัพมาแล้ว
ถ่อมตัวนิดนึงเซ แหม
อ๋อ หนูไม่ทันเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร มาที่เกิดแดง มาที่เกิดแดง
กระแดงอยู่ไหนอ๋ออยู่ตรงนู้น
เกิดแดงอยู่ตรงไหนไม่คิดด้วย
แย่เลย
นี่ก็คือ
มากราบ
มา อันนี้ก็คือรูปทรงของปืนซิกนะฮะ น้องๆคงจะเข้าถึงกันทุกคนแล้วล่ะ เพราะปืนซิกเนี่ยมันน่าจะเป็นปืน ที่น้องๆ พี่แอบว่าน้องๆทุกคนเนี่ยซื้อปืนนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะ แต่บางคนเนี่ยยังยิงไม่เก่ง ยิงไม่เป็น ไม่รู้ว่าต้องยิงยังไง นะ ส่วนเดี๋ยวพี่แอบเนี่ยจะยิงลั่นกระสุนแบบไม่ต้องคุมเลยว่า 30 นัดเนี่ยมันจะลั่นเป็นยังไง เดี๋ยวดูกัน เนี่ยครับ คือ ปืนซิกเนี่ยไม่ต้องสืบเลย เรื่องความเร็วของปืนเนี่ยเร็วมาก แล้วก็ ปืนซิกเนี่ยไม่ว่าจะยังไงในระยะเนี้ยคือลูกมันจะอยู่เป็นกลุ่ม ยังไงก็อยู่เป็นกลุ่ม คือถ้ามันไปอยู่นอกกลุ่มเนี่ย ก็จะไม่ใช่ในกลุ่ม อ๋อ
ฮะ เออตึงโป๊ะ
มุก ตึงโป๊ะมุกอะไรของพี่วะ
<laughs> ทำไมหนูไม่เห็นรอยกระสุนนะพี่
เหรอไหนลองยิงดิ เอ้ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ของเราเห็นแต่ว่าเวลาพี่ยิงอะพี่จะเห็นแต่ว่าของเราไม่เห็น
เออว่ะใช่ใช่
เวลาเรายิงพี่ก็ไม่เห็นรอยเราลองยิงดิ เห็นไม่เห็นไม่เห็นเฮ้ยเห็นว่ะเห็นเหรอวะเฮ้ยเอาใหม่ใหม่
เออพี่เห็นปะ โอเค ว่าหนูไม่เห็นอะ
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
เอาละ
อีกทีนึงอีกทีนึง
เออ
เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นแสดงว่ากีตาฝาด
อ๋อโอเคโอเค แย่แล้ว
แย่แล้ว แย่แล้วก็ในส่วนของอันนี้คือแล้วก็เรื่องของการคุมกระสุนครับถ้าคุมกระสุนเนี่ย มันก็จะมีแตกไปบ้างนะ เอาในความรู้สึกของพี่แหบเลยปืนเนี้ย ไม่ว่าจะคุมกระสุนหรือไม่คุมกระสุนอะยังไงมันก็ลั่นอย่างเงี้ยแหละมันไม่มีทางตรงแบบอะไรได้เลยคือวิธีที่จะลั่นให้ตรงได้มันจะเป็นเทคนิคการ เขาเรียกว่าอะไรที่มันอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ
สลับเลย อะไรของพี่เนี่ยทำอะไร
ไอเนี่ยที่มันที่เวลามันอยู่กำแพงแล้วมันก็อย่างงี้ใช่ป่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะสเนปเหรอ
สเนป
สเนปในแฮร์รี่พอตเตอร์นะถุย
เออ โอ้ย
น่าจะเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วเกิดเอาภาษาบ้านๆก็ไถแล้วกันสไลด์สไลด์สไลด์ออกข้าง
เออสไลด์สไลด์
ก็ ต่อมาเนี่ยเป็นเรื่องของ damage เดี๋ยวน้องเมย์เนี่ยลองยิงหัวพี่แหบหน่อยยิงทีละนัดนะว่ากี่นัดตาย
โอเคพี่ยิงหัวนะ
โอเค ยิงหัวเลยหนึ่ง
โอ้ยอะ เมื่อกี้ออกสองนัดปะวะ
เนื้อ นัดน่าจะนัดเดียวนะแกก็
อ๋อนัดเดียวนัดเดียว
นัดเดียวนัดเดียวไหนลองดูอีกนัดหนึ่ง เรียบร้อยครับ
โอ้ตายเลยครับ
สำหรับปืนซิกเนี่ย ก็2นัดเข้าหัวตาย เนาะ
เย่
แต่ พี่แอบไม่รู้ว่าอันนี้พี่แอบแต่งตัวมาไม่เยอะนะพี่แอบก็เลยไม่รู้ว่าในหุ่นใน training เนี่ยมัน damage ไอ้ป้องกันเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่า ก็เดี๋ยว รอบนี้พี่แอบจะลองยิงน้องเมย์น้องเมย์มานี่ที่เดิม
โอเค หาตั้งนานนี่
นี่เดี๋ยวจะลองยิงดูเพราะน้องเมย์น่าจะมีของเยอะกว่าพี่อะ
เดี๋ยวก็เท่าพี่ละพี่
ปึ้งเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
48
เหลือเท่ากันโอเคแสดงว่า damage เนี่ย2นัดเข้าหัวตายนะครับ ส่วนเรื่องวิธีการเล่นเนี่ย วิธีการยิงของพี่แอมเนี่ยก็จะเป็นแบบใช้สไลด์การยิงสไลด์ยิงอย่างเงี้ยครับ ใช้สไลด์ยิงเอาแล้วก็บางจังหวะเนี่ยก็จะซูม คือ ปืนนี้ยังไงมันก็จะเกาะกลุ่มอยู่ ในวงของเป้าอยู่แล้วครับไม่มีแทบจะไม่แตกออกจากเป้าเลยครับแต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เวลาซูมเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้แม่นยำเหมือน M4 หรือว่าฟาร์มาที่ยิงไปตรงๆทีละนัดทีละนัดรัวๆฮะ คือปืนมันจะเป็นกระจายเป็นกลุ่มครับ กระจายเป็นกลุ่ม แล้วเป็นไงบ้างอันนี้คือความรู้สึกพี่แหบนะแล้วความรู้สึกของน้องเมย์เวลายิงซิกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าแบบมันจะได้ปืนนี้มันจะได้เปรียบตอนที่แบบยิงแบบระยะใกล้ๆอ่ะพี่
เพราะว่าปืนมันลั่นเร็วกว่า
ใช่
ลั่นเร็วกว่า
แล้วแรงด้วย
ใช่แล้วก็มี damage เนี่ยที่ ที่แรงพอๆกับ FAMAS M4 เลยแรง
ใช่แล้ว
แรงกว่า FAMAS แต่เบากว่า M4 ใช่ปะวะไม่แน่ใจไม่ได้ทำการบ้านมาเรื่องทฤษฎีนะแต่พี่แหบเนี่ยจะรีวิวในเชิงของปฏิบัติวิธีการยิง
ไม่รู้
แล้วก็ความรู้สึกเวลายิงไปแล้วก็ยังไงอะไรเงี้ยมาเดี๋ยว เราไปลองเล่นโหมด team deathmatch กันดีกว่าไป
ครับ
เดี๋ยวพี่ออกเอง
อุ้ย
ก็เดี๋ยวจะไปยิง team deathmatch กันครับเดี๋ยวหาห้องแป๊บหนึ่ง ไม่มีห้องเลย
หาเลยเดี๋ยวตามไป
ใช่โอเค อ๋อด่านฟาร์มแล้วกันเนาะน้องเมย์ตามพี่มา ตามมาเบย
เอาตามมาแล้ว
ตามมาแล้วเดี๋ยวก่อนนะ
กด
โอเคนั้นกดเลยน้องเมย์มาเลย เราอยู่คนละทีมนะ
นั่นน่ะสิ
เราอยู่คนละทีมแต่ว่าพี่เนี่ยก็ไม่ปราณีให้น้องเมย์เหมือนกันนะ
<laughs> งอ
<laughs> แน่นอนชิจุ <laughs> มาครับก็เข้ามาในโหมด team deathmatch ครับ เนี่ยฮะมันจะมีโอ้โถโดนเลย มันจะมีข้อเสียอยู่ตรงเวลายิงครับมันจะแบบ มันไม่ได้โอ้ยโดนโอ้ยลบ
อ่าได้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 เห็นนะ
ใครยิงพี่วะนั่นไง ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ใครแล้วน้องเมย์แล้วล่ะ
อ้าวโอ้โหตายซะแล้ว
ตายก่อนนะ เรียกว่า เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยนี่ไงเพื่อน นี่ไงเฮ้ยไม่ได้ฆ่านี่หว่าโอ้โหเกือบโดนระเบิดตายด้วย
โอ้ยไก่มันบังประตู
โอ้ยนี่ครับอันนี้คือยิงพลาดครับ เฮ้ยเสียงแวบๆเฮ้ยโดนอะไรกันวะเนี่ย โอ้โดนน้องเมย์ยิง
อ่าพี่แอบจ้าเอ
0-4ครับผม เป็นสกอร์ที่น่ารักที่สุด เดินมาไม่เจอใคร ตายครับ นี่ครับเข้าหัวครับ เอาเด้เข้าหัวเข้าหัว โอ๊ยโอ๊ยกระตุกกระตุกกระตุก โอ๊ยโดนจนได้ โอ้ยนี่ครับ เข้าหัวครับ นี่ครับเรียบร้อยครับคือปืนเนี่ยค่อนข้างเกาะกลุ่มดีครับ โอ้โหเจอลุมสองครับ หลบหลบก่อน โอ้โห3ตัว
พี่แอบอยู่ไหน
มากันนะ อยู่ตรงกองฟางกองฟาง
อะ
โอ้โหยิงไม่โดน โอ้ยอีกแล้ว มาเยอะมาเยอะ เฮ้ยเสียงแวบๆนี่ฮะ ได้ยินเสียงเลย นี่ไงโธ่เก็บ3
จริงดี
ยิงเฮ้ยเจอตุ๋ยโอ้มองไม่เห็น อ๋อค่า10แต่10 axis 6ครับผม อ๋อมีการบวกกันนะมีการบวกกัน เอาดิน้องเมย์มาดิ
อะไรเนี่ย
เนี่ยมันจะเกาะกลุ่มดีครับเวลาซูมเนี่ย น้องๆที่ไม่เคยเล่นแล้วก็สงสัยว่า เฮ้ยทำไมผมยิงพี่ผมยิงซิกแล้วทำไมไม่ตายเลยพี่ อะไรอย่างเงี้ยวันนี้พี่แอบเล่นให้ดูแล้วนะ เฮ้ยใครยิงกูวะเฮ้ยนี่ไงโดนอีกครับ โอ้ยลบลบลบ ก็ขึ้นมาที่1นะหลังจากอยู่ที่โหลมาสักพักหนึ่งเมื่อกี้
หนาวเลยอยู่ที่โลนี่
อ้าว แหม เจอเอาระเบิดไปกินลบลบสไนซูมเกือบตายครับ
เออ
โอ้เจอ2 รุม 1ครับเจอปืนอักลุมครับ เดี๋ยวต้องไปแก้แค้นครับ โอ้ยยิงไม่โดน ไงพกไปดิพกไปดิ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แงะ
สุขใจไม่ได้แกล้งเด็ก เฮ้ย2 ตัว2 ตัว โอ้ยเกือบตายนะ มาข้างหลังเห็นแวบๆนี่ไง
เย้ชนะแล้ว
โอ้ก็แพ้ไปอ่ะ โอ้แพ้เฉยเลย โอ้โธ่ ก็ครับผมสำหรับรีวิวในโหมดทีม Deathmatch เนี่ยก็จบลงแล้ว ก็ ทีมพี่แหบเนี่ยแพ้ไปนะ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ทีมพี่แหบแพ้ไปครับแต่พี่แหบเนี่ยก็ที่1แล้วก็สกอร์แซงน้องเมย์ด้วย
อ๋อ นิดเดียวเอง
ดูแอคซิชั่นต้องเยอะนะเฟ้ย
อ่ะนะ
ครับผมก็สำหรับ ในส่วนของรีวิวทีม Deathmatch ก็จบลงแค่นี้ครับแล้วก็เดี๋ยวพี่แอบจะสรุป ให้ฟังว่าปืนนี้มันมีข้อดีข้อเสียไงคือ เคยบอกไปแล้วเรื่องของข้อเสียเนี่ยคือ มันจะไม่เหมือนพวกปืน M4 หรือ FAMAS ที่เวลาเรากดซูมไปแล้วเนี่ย มันจะยิงเป็นจุดจุดจุดเดียว คือลูกกระสุนเนี่ยมันก็ยังจะกระจายอยู่ ก็คือไม่ถ้าเกิดในช่วง 3-4 นัดแรกเนี่ยคือมันตรงก็จริงอะ แต่พอเลยไปเนี้ย ลูกมันจะเริ่มกระจายแล้ว มันก็จะเป็น damage รอบๆไม่ได้เป็น damage แบบที่พุ่งตรงๆไปที่ตัว สำหรับน้องๆที่ เล่นรู้สึกว่ายังเล่นซิกไม่เก่งเนี่ยต้องเล่นบ่อยๆนะครับแล้วก็พยายามฝึกยิงทีมเดธแมทเยอะๆแล้วก็จะเก่งขึ้นมาเองนะสำหรับปืนเนี้ย ต้องใช้เวลานิดนึง
อืม
เพราะว่าอย่างน้องเมย์เนี่ย โหดมากเลยนะปืนเนี้ยพี่แอบต้องยอมรับเลยโหดจริงๆ
อ่า
ไม่งั้นจะเชิญน้องเมย์มา ร่วมรีวิวด้วยกันเหรอ
เขินจิมจิม
ก็คือ ต้องยอมรับจริงๆว่าน้องโหดมากในตอนซ้อมทีมนะ ส่วนตอนเล่นธรรมดาเนี่ยกากมาก
อะไรอ่ะ
เหมือนตบหัวแล้วลูบหลังไงไม่รู้
แย่
ครับผมก็ ฮะ ข้อเสียบอกไปแล้วนะส่วนข้อดีของมันคือลั่นไวปืนแรง แล้วก็ ลูกเนี่ยไม่กระจายแบบออกนอกโลกอ่ะคือไม่ว่าจะกระจายยังไงก็ยังอยู่ในกลุ่มเป้า แค่นั้นเอง ก็ให้ความแม่นยำที่ดีพอตัวเลย เนาะสำหรับวัน ถุยพอแม่งเอ้ย
ทุย
โอ้มือไปหมดละสำหรับวันนี้ครับคลิปพี่แหบรีวิวก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก่อนลืม สำหรับน้องๆที่ชอบคลิปของพี่แหบเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกำลังใจอุถุย
แย่แล้วพูดผิด
เป็นกำลัง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แหบเนี่ยทำคลิปต่อๆไปโอเคป่ะคือต้องมานั่งพูดกันอย่างนี้เลยต้องแปลไทยเป็นไทยอีกทีนึงเพราะพวกเราแม่งเหมือนมีภาษาที่สามอะ
ใครอะไร
เหมือนคนมีภาษาที่สาม ครับผมก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่แหบด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคลิปพี่แหบเนี่ย ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสังคมแน่นอนนะ ก็สำหรับวันนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย